สุดท้ายละสุดท้ายลูก
ต่อยเลยจะได้ขึ้นยมทำไมล่ะ
ทองเมื่อกี้เสให้แยกส่วนก่อนแยกส่วนก่อน
อ๋อแยกก่อน
เอาเมื่อกี้ต่อยนั่นแหละ ต่อยมันจะได้มีระยะเตะไง ต่อยแล้วให้ลมเพราะเมื่อกี้ต่อย ปั๊บปัง แยกส่วนเดี๋ยวค่อยผสม
นี่พวกสันหมัดมันโดนเจ็บเลยนะอะไรเละถ้าไม่ตกตกมันก็กลายเป็นเหมือนหมัด ที่สันหมัด ตกโชกไปเนี่ย พวกหนักอยู่แต่ไม่มี ตัว หมัดเยอะ เป็นแต่ปลายมันโดน ขยับไป มวยบู๊ทำไมไปจิ๋วเหนียวเนี่ยขยับหาต่อยหนีทำไม หนีทำไมหนีทำไม หนีทำไม หาไม่ทันเขาเราหนีอีกต่อยเขาเหรอฮะ ดูดิ ขาไม่ทันเขาเราต่อยถอยต่อยแล้วก็เขาก็หลอกต่อยเราดิ
ตะวันอายุเกินไปปี ถ้าไม่เกินไปปีได้ไปเลยต่างประเทศอ่ะเกินไปปีเดียวไง เขา14อันนี้15ได้ปั้น
โอ้ย ไหนไม่ฟังใหม่
ได้ ปั้นกันใหม่ แต่พวกยุวชนเนี่ยสู้พวกนี้ไม่ได้ที่อันนี้ไปต่อยเยาวชนไง พวกไปต่อยเยาวชนทีมชาติทั้งนั้นแหละปั้นไอ้นี่ไปต่อยอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกชุดอายุเนี้ย13 14เสร็จไอ้พวกนี้หมด
ครับ
นี่เสดูน็อกด้วยซ้ำไป ดูลงนวมเลยเห็นไหม พัฒนาเยอะเห็นไหมเห็นไหมมีเป็นชุดเป็นชุดเนี่ยไม่ใครสอนวะเนี่ยเก่งจังวะ
ยอดยอด
ฮะใครสอนว่ามันพัฒนาจังวะ
ขึ้นมาระดับแนวหน้าได้แบบแป๊บเดียวอ่ะ
เด็กๆเนี่ย ต่อยหมัดชุดหมัดเชิดดูดิ
ไอ้เละก็แต่ก่อนไม่
ไอ้เละก็ดีขึ้น
อะไรเลยตอนนี้
ดีขึ้นทั้งคู่อ่ะเห็นไหมเละพัฒนาขึ้นเยอะเหมือนกัน
มือซ้ายสูงกว่านี้หน่อยนึงมือหน้าสูง
เออ
เนี่ยมือหน้าสูงกว่านี้หนึ่งหัวมันหนึ่งที่ทางนี้
มือหน้าเสเคยพูดนะลูกหนูเสเคยพูดนะ
ไม่ยับอะไรเนี่ยมันก็ไปโดน
เดี๋ยวโดนฮุกขวามือหน้าต่ำปั๊บเห็นไหม
เราก็ออกก่อนนะไม่ต้องออกก่อนเขาเลย
30 วินาที เร่งแล้วเร่งเร่งเร่ง30 วินาทีเห็นไหมเห็นไหมเขาขยับปั๊บเห็นไหมเห็นไหมเขาขยับเนี่ยเบสิกเขาดีขยับหลอกขยับหลอกปั๊บปั๊บปั๊บโป๊ะ เดี๋ยวก็ซ้อมไปเรื่อยเดี๋ยวทันกัน มือยังตบอยู่ฮุกยังตบอยู่
วันลองฝึกไว้ต่อยจบด้วยบัตรหน้าต่อยอะไรก็ได้1 2 3แล้วก็จบด้วยบัตรหน้า ฮุกก็ได้ยัดก็ได้หมัดหน้า ต่อยตึ้งๆยับตึ้งๆฮุกก็ได้
ใช้ได้ลงนวมมันใช้ได้
ทำไมวนทำไมเฮ้ย แพ้ก็อยู่เร็วแพ้ก็อยู่เดินเร็วเดินไปยกแล้วเดินเดินต่อย เร็วเร็วไปเร็วไปใส่หัวไปอย่าเดินทื่อ นั่นแหละนั่นแหละขยับไปฝึกขยับไป แรกมันยังงงๆมันคืนหน่อยเอานั่นแหละดีต่อยแล้วใส่หัวนิ่ง ต่อยแล้วใส่หัวนิ่งเอาเร็วขยับไป